เย้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการ empower เพียวดราก้อนนะ อันนี้น้องได้สองดาวแล้ว เย้กด finish เลย เอฟเฟกต์ดาวก็ยังเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมมานะคะ คือดาวดวงที่สอง แล้วก็ Health and Attack ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นอีกขีดหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าน้องเป็นยังไงบ้างสุขภาพดีไหมนะ ก็คือมีแบบมีควันแบบน้องจะเหมือนแบบมีควันตลอดเวลา ควันมันเยอะขึ้นหรือเปล่าจากที่ดาวแรก เพราะว่าดาวแรกนะคะสายก็เพิ่งมาสังเกตแบบช่วงหลังๆแบบเออทำไมแบบมีควันนะอะไรอย่างงี้ปรากฏว่าอ่าตัวไหนที่โดนเพิ่มดาวนะคะ ก็คือจะมีควันแบบอย่างเงี้ยมันแบบอยู่ข้างๆรอบๆเลยตลอดเวลาไม่ว่าจะเอาไปสู้หรือว่าจะอะไรแบบเหมือนกดเข้ามาดูอะไรเงี้ยถ้าเป็นหน้านี้เนาะแต่ข้างนอกอ่ะไม่มี อ่าใช่แต่จะแบบเวลาที่เราแบบเอาเขาไปสู้วางตอนที่แบบประชันหน้ากับมังกรตัวอื่น หรือว่าดูในแบบส่วนของรายละเอียดเนี้ยจะมีควันแบบแบบพลังตลอดเวลาคล้ายๆตัว Heroic Race แต่อันนั้นมันจะแบบเป็นควันฟู่ๆเยอะกว่าเนาะเพราะว่าพลังเยอะกว่านะคะ อันนี้ทรายก็ได้ power เพิ่มมานะคะ เป็น สามสิบสี่ โอ้โหวันนี้เลย นี่ สามสิบสี่ extra life and damage นะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วบวกเลขซิได้ทั้งหมด ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เย่โอ้สุดยอด สุดยอด อืม เยอะเยอะเยอะ ก็คือเยอะขึ้นแหละ เพราะว่าเราเพิ่มดาวเนาะ โอเคค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับน้องเพียว สอง ดาว อ่ะ ไหนนะ ดูที่ดาวสิ นี่เลย power สอง ดาว แล้วก็ยังอยู่แรง B อยู่นะคะ เพราะว่าทรายก็ไม่เชิงว่าเอาไปสู้บ่อยหรอก เพราะว่าเหมือนเป็นตัวหลักอะเหมือนตัวท่านเดียวก็ไม่ได้เอาไปสู้บ่อย แต่ว่าช่วงที่ไต่แรงแรกๆอะไรอย่างเงี้ย มันแบบเลือกแล้วมันก็จะคือแบบชนะตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ชนะตัว Legendary นะคะทรายก็เลยจะเอาไปสู้อะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็เลยบ่อย พอขึ้นแรง ซี วัน นะคะ Arena เนี่ย ก็คือช่วงที่ไต่มาเนี่ย น้องเพียวได้สู้กับเรามาตั้งแต่ Beginner ถึง Flame Flame ทู นะ ตอนนี้ทรายขึ้น ซี วัน นะคะ ก็คืออ่าสามารถใช้ตัว H Heroic Race ได้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีหยิบน้องขึ้นมาบ้าง เพราะว่าพอยิ่งเลือดเยอะมันก็จะทำให้เราได้ไต่ขึ้นไปอีกนะทรายก็เพิ่งมาจริงจังกับการไต่ Arena ช่วงนี้แหละค่ะ แบบว่าเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเลย แต่ว่าก็จากที่แบบอยู่ Terra วัน Terra ทู แบบไม่ค่อยได้มาเล่นเลยนะ แต่ว่าพอมีภารกิจ clan มี clan ที่จะต้องช่วย ก็เลยอ่าได้เล่น Arena แล้วก็แบบเออ ก็ดีนะ เราก็เริ่มสู้ได้ เราก็เริ่มรู้ว่าเราจะควรจะเลือกตัวอะไรนะคะ ในการเลือกทางสู้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ มังกรตัว H สามารถสู้ได้แล้วใน Arena ที่ขึ้นมาในส่วนของ ซี วัน นะ แต่ก่อนหน้านี้เขาจะไม่ให้เลือกตัว H นะคะ แล้วก็ตัว rules rules ก็คือกฎนะคะของ ซี วัน ก็คือตอนนี้ element ที่โดน boost ก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าอยู่ element ไหน element นั้นก็จะโดน boost ขึ้นมาให้มีพลังเพิ่มขึ้น อันนี้คือบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ประมาณนั้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาน้องไปสู้ก็ได้นะอะถ้าดูก่อนว่าธาตุจะช่วยได้ไหม แต่ว่ามันไม่มีธาตุไหนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาตัวเพียวไปตีแล้วก็จะแรงขึ้นนะ แต่ว่า เออลอง skip ไหมอะ skip ก็ได้ไม่แพงนะคะ แล้วก็ โอ้ skip ทีเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย เราก็อ่ะลองไปดูเลยแล้วแล้วเดี๋ยวเราเอาน้องเพียวไปลองสู้เลยนะคะ ว่าน้องเพียวหนึ่งตัวสามารถสู้ได้กี่ fight นะ เราก็ swap ไปที่น้องเลยดีกว่า อาจจะไม่ค่อยตรงแบบหลักการในการตี cri หรือว่า critical อะไรอย่างงี้เท่าไหร่เนาะ แต่ว่า อุ้ย กดผิดอ่ะเนี่ยขนาดตี weak ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเนาะมีความแบบ อะไรนะ ตัวแบบเลือดไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นไหมชนะง่ายๆเลย เหมือนช่วงประมาณ flame หนึ่งอะไรนะ flame one flame two อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นอะไม่ค่อยเจอคนจริงๆอะเรารู้สึกว่ามันคือ bot ที่แบบคนไม่ได้อยู่ rank นั้นแล้ว เราอาจจะไปสุ่มเจอใครก็ไม่รู้นะคะ ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราพาน้องไปสู้อีกก็ได้ ก็โดนโจมตีมาเลย แต่ว่าเลือดเขาก็เริ่มเยอะ แต่ว่าเราจะทดสอบนะ อันนี้ถือว่าเป็นเคสทดสอบนะ ปกติก็คือสายไม่เลือกตัวเพียว ถ้ามันไม่ตีไม่เข้าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ดูว่าน้องจะชนะกี่ตัวไปเรื่อยๆ เพราะถ้าชนะเนี่ยก็จะได้สู้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ เห็นปะว่าจะมีแบบตัวไอความร้อนนะคะ ขึ้นเป็นแบบเหมือนควันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือชนะก็ยังสู้ได้อยู่ ก็คือไม่ต้องพักใช่ปะปะเราก็พาน้องไปสู้เยอะๆเยอะๆเลยอ่ะก็ยังจะเลือกตัวนี้อยู่ แต่จริงๆก็คือไม่แนะนำนะคะ ถ้าแบบรู้ว่าธาตุที่มันตี critical แบบไอตีคูณสองอะไรเงี้ย ก็เลือกอันนั้นไป แต่ว่าเป็นคลิปทดสอบ โอเค คลิปทดสอบนะ โอเค เนี่ยเห็นปะก็ตีได้เรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าทรายไม่ได้ boost เสาเลยนะคะ แต่ว่าเลือดน้องก็คือสามหมื่นเลยขึ้นมาแบบแถบแบบยาวมากอะก็คือแถบพลังอันนี้คือตัว H นะเนาะ พลังก็เยอะอยู่แล้วเป็นหมื่นห้าหมื่นนะ ถ้าตัวนี้ก็สองหมื่นแปด เพราะว่าทรายเพิ่งเลี้ยงได้ถึงเลเวลยี่สิบห้า เพราะว่าจนเขาไม่มีอาหารไปเลี้ยงแล้ว อ่ะ เราก็จะดูสู้ได้เรื่อยๆ อาจจะสู้ได้หมดหลอดหรือเปล่า เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยอันเนี้ย เฮ้ยเหมือนมังกรตัว H เลยอะแบบคล้ายๆอีกตัวหนึ่งอะเราจำไม่ได้ High Tension ป่ะใช่ใช่ตัวนั้นเราไม่ชอบเพราะมันไม่สวย ได้เหรออะไรเงี้ยจริงๆตัว H นะคะก็คือโอเคแหละพลังมันค่อนข้างเยอะของตัวอื่นเนาะ แต่ถ้าเราสู้ arena แรกๆเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้เดี๋ยวเรารู้สึกเซ็งนะ ช่วงนั้นก็จะแบบโอ้ยสู้ยากจังเลยขึ้นยากมากเลยเพราะว่าเหมือนคนกำลังไต่ไต่ไต่ขึ้นมาหรือเปล่า เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะใช้ Friendly Dragon เยอะมากบ่อยมากจริงๆ แต่ Friendly คือน่าไปสู้เพราะว่ามันมีสามธาตุแล้วเนาะแล้วก็เนี่ยธาตุ Light Flame แล้วก็ Metal เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุที่เอาไว้ตีกับคนอื่นได้ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วนะ โอ้โหจะชนะรัวอะไรขนาดนั้นถ้วยก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลย จะต้องเปลี่ยน Flame เป็น C เลยนะ ซี ทู หรือเปล่ามา มา ก็ยังจะเลือกน้องเพียว รีวิวค่ะ รีวิวการตี แต่ด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามมาอาจจะแบบเวลน้อยเลือดน้อยเลยหรือเปล่าเขาเลี้ยงไม่ได้เลเวลเยอะอะเราก็เลยว่าแบบเราไม่ได้เจอแบบคนที่จริงจัง เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มาทั้งหมดกี่ถ้วยแล้วเนี่ย แล้วก็อีกนิดเดียวก็จะได้เปิดกล่องอันนี้แล้วนะ ซึ่งแบบจะได้สีโทเค็นเพิ่มนะคะ แล้วก็ Orb ของตัวมากมายพวกนี้นะ อ่า อันนี้ไม่สามารถเลือกได้เนาะ แต่ก็ บางทีก็จะสุ่มไปโดนอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ช่วง โอเค ก็เดี๋ยวต้องรอให้มัน cooldown อะเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลาแบบเนี่ยเต็มหลอด หกหลอดก็จะรอประมาณ ยี่สิบหก นาทีใช่แล้ว โอเค ก็รีวิวน้องเพียวนะคะ วันนี้ไปแล้ว แล้วก็ไปดูซิว่าน้องได้ rank ประมาณเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรียกว่าปู่เพียวก็ได้ไหม ไม่ต้องเรียกน้องอะไรเงี้ย จริงๆคือแบบดูเป็นอาวุโสสุดแล้วนะ อ่า อันนี้ก็คือหลอดตอนนี้นะคะ จะได้อยู่ที่ point อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะ ถ้า point ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเป็น B บวกแหละ แต่ว่าเส้นทางในการเป็น A บวกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะ เพราะว่าแบบต้องไปสู้ถึง สองร้อยห้าสิบ ครั้ง คราวนี้ก็ต้องเอาไปสู้บ่อยๆแหละ ถ้าโอเคก็จะได้น้องขึ้นมา แต่ว่าระหว่างนี้นะ ถ้าตัว train ว่าง อะ ตัว train ว่างแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้น้องอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ทรายก็พาเพียวไป train ก็ได้ เพราะว่าจริงๆก็ไม่เชิงว่าจะเอาไปสู้ทุกครั้ง ยังมีเวลาให้แบบ น้องแบบได้ฝึกตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ วันนี้ก็เพิ่ม สามสิบเก้า เพียวไลท์ เพียวเอเนจี จริงๆก็คือ train ไปเยอะแล้วนะเนี่ย อ่ะ ไปไปเพิ่มอีกพลัง เพียวไลท์ เดี๋ยวนะ เพียวไลท์ ไฮโปน Hypnosis เอาอะไรดี Pure Energy อ่ะ Pure Energy แล้วกัน โอเคก็ดูน้อง train แต่ทำไมน้องไม่ตีให้เห็นล่ะ หายใจอยู่อย่างนี้ อ่ะ หน้าตาพลังก็จะแบบอย่างนี้เนาะ เป็น Pure Energy คือถ้าสังเกตว่าพลังมีแอนิเมชันยังไงในเกมก็คือ เอ่อ มาดูตรง train ได้ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบอย่างนี้ แต่ว่ามัน miss miss ก็คือพลาดก็เพราะว่าเขาจะจำลองให้เห็นว่าน้องยังตีไม่เก่งนะ เออ ให้เวลาน้องฝึกหน่อยอะไรเงี้ย ช่วงแรกมันก็ต้องพลาดพลังกันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ทรายก็จะกดเสาอันนี้ แต่เสาอันนี้ก็คืออีกสองชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมากดละกัน โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ จากกันด้วยการพาน้องเพียว ปู่เพียวนะคะ ไป train อ่า วิชาสุดท้ายนะคะ ที่ อ่า หุบเขาการ train ของทรายนั่นเองนะ เดี๋ยวรอตัวบูธอีกทีนึงนะคะ อยู่ที่ Training Center แล้วก็พูดถึงก็เนี่ย พาไป recall เรื่อยๆเลยเนี่ยทรายก็แบบ โอ้ไม่ห่วงละ เพราะว่าเพียวได้เยอะเยอะไปเยอะเยอะจริงๆนะ วันนั้นเพิ่งให้อาหารน้องไปก็เอาไป recall อีก อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เราต้องดูว่าเรา recall ถูกตัวหรือเปล่านะ ไม่ใช่แบบหยิบตัวที่เราใช้บ่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะสองตัวนี้ไม่ใช่ สองนี้ใส่ไปไว้ผสมนะคะ แล้วก็อ่ะกด recall ไปเลย ก็ระหว่างนั้นก็คืออย่าให้ต้นไม้มันว่างอ่ะ เพราะว่า อ่า มัน มันมี process ที่แบบรอนานใช่ปะ คราวนี้ก็แบบอะไรที่แบบทำได้ก็จะได้ไม่ต้องแบบมีเวลาที่รออะไรเลยเนาะ เพราะเกมมันใช้เวลาหลายๆอย่างนะคะ ในการทำทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย แบบถ้ามีก็เอาไปทำเป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ
ในที่สุดเราก็มาถึงดาวดวงที่ สาม แล้วค่ะสำหรับตัวเพียวดราก้อนโอเค ตอนนี้ก็ max level ต่อไปนะคะ จาก ห้าสิบ ก็จะกลายเป็น ห้าสิบห้า นะ ก็คือขยาย max level ของตัวอ่าตัวมังกรนั้นๆไปด้วยนะ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย มันก็ไปขยายเลเวล เพราะว่าเขาเปลี่ยนการอ่านหน้าจอของ feed ใหม่เนาะ ตรงนี้มันก็เลยเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวในเรื่องของหน้าจอ feed ใหม่เนี่ยจะทำคลิปแต่ว่าไม่รู้ว่าไหนลงก่อนแต่ส่วนใหญ่คลิป feed ใหม่ค่ะลงไปก่อนแล้วนะคะ ก็วิธีอ่านมันก็จะมีวิธีแบบเอออ่านง่ายขึ้นกว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยสังเกตเลยเนี่ยรู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปด้วยนะ ตรงเนี้ยก็คือมากองอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มีบรรทัดนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ โอเคเรากดกันเลยนะคะเลเวลสามหรือว่าดาวดวงที่สามเนี่ยใช้ orb ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ โอ้โห เยอะมากนะคะ ก็เรียกว่าพาน้องมาสกัดเย็นเยอะมาก กดเลย สายฟ้าฟาดลงมานะคะจำนวนวันก็หนึ่งวันกับอีกห้าชั่วโมง ดาวก็จะกระพริบอยู่ตรงนี้นะคะ ก็รอกันต่อไปค่ะ ในส่วนของเพียวดราก้อนตัวที่อ่าเรายังมีอยู่เราก็จะเอาน้องมา recall อยู่เรื่อยๆนะคะ สายก็จะกดเข้าไปแต่ว่าเลือกตัวให้ถูกด้วยนะ ก็ไม่ได้เลี้ยงก่อนหรอก เพราะว่าได้ตัว pure dragon เยอะมากแบบเยอะมากเนี่ยดูนะ เนี่ยสาธิตให้ดูเลยว่านี่คือก็ยังได้เพียวอยู่ แล้วก็ rebreed ใหม่ rebreed แล้วก็จะได้จำนวนเนี่ยแปด ชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีก็คือเก้าชั่วโมงก็จะเป็นเพียวอยู่เรื่อยๆนะคะ คราวนี้ก็เพียวก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่นี่เยอะมากกับน้องเดินไปเดินมาขวักไขว่นะคะ แล้วก็โอ้มีน้องอยู่ตรงนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย เรียกว่าเดี๋ยวจะพาน้องมา recall เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บ orb ให้ได้ถึงดาวดวงที่ห้ากันเลย โอเคเดี๋ยว
โอเคค่ะ เรามาในส่วนของ Recall แป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าทรายกำลังพาน้องเพียวไป Recall เรื่อยๆเลย ตอนนี้ Habitat เต็มค่ะ <coughs> โทษค่ะ เสียงแบบแหบนิดนึง <coughs> Habitat เต็มค่ะ ตอนนี้แบบ คือน้องหนาแน่นมาก เพราะว่าผสมอะไรก็เกลือนะคะ ตอนนี้เห็นไหม เพียวคือเพียวเยอะมาก แล้วก็ไปอยู่ที่ Rainbow Habitat เต็มไปหมดเลย เพราะว่าเพียวกับเพียวเนี่ย เราพยายามอยากได้ Legacy จากสูตรนี้ไง แต่ก็แบบยังไม่ได้สักทีนะ ก็ได้ตัวอื่นๆไปนะคะ บวกกับเพียวที่มาแบบเหลือหลายมาก คราวนี้ ไม่ได้แล้ว เพียวก่อนที่เราจะขายออกไปนะคะ ทรายก็แบบไม่ขายแล้ว โอเค ทำให้น้องเป็นห้าดาวไปเลย จะกี่ตัวก็ได้เอาแบบให้มีสัก เพียวแบบหลายๆตัวดาวอย่างละดาวก็ได้นะ เผื่อแบบเอาขึ้นขึ้นไปให้หมดเลย เพราะว่าเสียดายค่ะ ถ้าขายอะไรเงี้ย แต่ก็ ด้วยความที่ตัว Tree of Life นะคะ ตัวต้นไม้แห่งชีวิตเนี่ยมันว่างด้วย คราวนี้เรื่องเอามา recall เอามา empower เนี่ย ก็เลยแบบเอาไปทำค่าเวลานะคะ บวกกับแบบจะได้ไม่แบบตรงอื่นก็คือจะได้ไปเล่น ส่วนตรงนี้ก็รอไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำรอไว้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นดวงที่สามแล้ว เรียกว่าผ่านพ้นกันมาน่าจะห่างจากดาวที่สองประมาณสักสามวีคได้เลยนะ ทรายก็ทีแรกอะประมาณสักเลเวลสิบค่ะ ที่เอามาทำสกัดเย็นนะคะ <laughs> ทำให้น้องเป็นลูกกลมๆลูกแก้ว แล้วก็แบบมีน้องคนนึงคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ทรายแบบสิบห้าไปเลย สิบห้าแบบสิบห้าเลเวลนะ เลเวลสิบห้าค่ะ ก็คือจะได้แบบทีละเท่าไหร่นะ สิบ อ่า เลเวลสิบห้าจะได้ทีละ ห้าสิบ ก็คือไม่มากไม่น้อยในการเลี้ยงอาหาร ที่แรกเราก็กะว่าจะยี่สิบ แต่ยี่สิบ เออ เป็นมาตรฐานเราคือมันหกสิบอะ ได้หก ทีละหกสิบลูกนะคะ มันก็โอเค แต่ว่ามันก็เปลืองอาหาร คราวนี้น้องก็เลยบอกว่า สิบห้า ไปเลยพี่แค่นั้น อะไรเงี้ย มันก็จะได้ไม่เปลืองมาก เราก็เออโอเค อยู่ตรงกลาง ระหว่าง ยี่สิบ กับ สิบ นะ ก็เป็น สิบห้า ละกัน ก็เลยตอนหลังก็เลยเพิ่มมาเร็วค่ะ แต่ตอนแรกแบบ ย่อยน้องแบบพาน้องไปสกัดเย็นกันแบบหลายรอบมากกว่าจะได้ชิ้นส่วนมาถึง หกร้อยสี่สิบสาม เนี่ย คือนานมากเลยนะ จริง แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า แล้วก็กดกันต่อไปค่ะ max level ของตัวเพียวนะคะ ก็จะขยายจาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบ นะคะทรายสามารถเลี้ยงน้องเนี่ย เวลาที่เป็น สี่ ดาวเนี่ย สามารถ max ให้อาหารน้องไปถึงเลเวล หกสิบ ได้เลย ถ้ามีอาหารวงเล็บถ้ามีอาหารนะ <laughs> คือแบบดอกจันตัวโตๆ คือแบบน้องแบบกินอาหารเปลืองมาก แค่ สามสิบ นี้ก็ว่าแบบจนแล้วอะอาหารแบบไม่รู้กี่ล้านอะแบบล้านล้านสองล้านแล้วมั้งแบบกว่าจะถึงเลเวลแบบ สามสิบ แต่ละตัวนะ ค่อนข้างเปลือง อ่าแต่ทำให้ดาวเพื่อเราจะเอาน้องไปแบบเหมือนเป็นตัวสำรองในการต่อสู้แบบ จริงๆ คือแทบไม่เป็นตัวสำรองเลยนะ ถ้าได้ ห้า ดาวนี่ก็คือเอาไปสู้ช่วยได้แบบเยอะเลย เพราะว่าเลือดมันแข็งจริงๆแบบตีลงยากนะคะ ถือว่า อ่าหาง่ายด้วยแล้วก็เหมาะกับการที่จะปั้นหรือว่าแบบทำให้น้องแบบ เป็นไก่ย่าง ห้า ดาว <laughs> ไม่ใช่ โอเคค่ะ ต่อเลยอ่า element น้องนะคะอยู่ที่ E นะคะ ก็ตอนนี้น้องเป็น B บวกค่ะ แล้วก็เพียวอ่ะอันนี้ข้อมูลพื้นฐานเนาะเลเวลสามนะ เออ ไม่ใช่สี่ดาวดวงที่สี่นะคะ ใช้ ห้าร้อยหกสิบ Orb นะทุกคน ปรากฏ ใช้เวลาเหมือนจะเท่าๆกันนะ เป็น หนึ่ง วันกับอีก สิบสาม ชั่วโมงไม่มากไม่น้อยนะคะ เท่าเดิมกับที่เราแบบเพิ่มดาวน้องมาหลายๆตัวเลย ก็เวอร์ชันแรกนะคะ ดาวดวงแรกก็ หนึ่ง วัน สิบสาม ชั่วโมง จนมาถึงดาวดวงที่สี่เนี่ยก็ยัง หนึ่ง วัน สิบสาม ชั่วโมงนะ โอเค ภารกิจเรานะคะ ก็จะเหลือดาวดวงที่ห้าค่ะ ซึ่งดาวดวงที่ห้านะคะ จะต้องใช้ อ่า เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอให้อันนี้เสร็จก่อน มันจะมีตัว max ข้างหลังนะคะ ที่หลัง slash หลังตัวทับเนี่ย ก็คือจะบอกว่าใช้เท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะ ดวงที่สี่นะคะ ใช้ ห้าร้อยหกสิบ ค่ะ Orb เย้ แสงเรืองรองผ่องอำไพนะคะ ตอนนี้ก็มาสู่เกรดสี่หรือว่าดาวดวงที่สี่ของน้องเพียวดราก้อนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ทรายก็พยายามจะไล่ recall นะคะ ตัว Orb อื่นๆเพิ่มมาอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Orb ทรายก็ถึง ห้าร้อยสิบห้า แล้ว ตอนนี้โรงงานก็กำลังแบบ ทำให้น้องแบบสกัดเย็นเป็นตัว Orb เรื่อยๆเลยทุกวันนะคะทรายก็พยายามจะเนี่ยเข้ามา recall recall น้องเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะถึง ห้า ดาวโดยที่ไม่ต้องรอแบบสี่ดาวหรืออะไรเงี้ยทำรอไว้ก่อนเลย คราวนี้ก็ด้วยความที่เกลือผสมเพียวๆทีไรเนี่ย ก็จะได้แบบเพียวแหละ มันก็เลยแบบ เป็นแบบอะไรที่น่าลองว่า ห้า ดาวเนี่ย เราต้องผ่านพ้นอะไรบ้างนะคะทำให้ทรายได้รวบรวมคลิปนี้นะคะ บอกว่ามันต้องใช้จำนวนชิ้นส่วน Orb ในแต่ละดาวเท่าไหร่นะคะ โอเค เราก็ finish กันดีกว่า ดาวดวงที่สี่นะคะ เย้ เหลือดาวดวงสุดท้าย ก็จำนวนเวลาที่อัดคลิปนี้นะคะ ก็ผ่านมาแล้วทั้งหมด น่าจะสองเดือนแล้วปะตอนนี้ก็เพิ่งถึงดาวดวงที่สี่บวกกับไซไม่ได้แบบ รีบแบบอัพดาวขนาดนั้นนะ หมายถึงว่าก็คือมันต้องมีขั้นตอนในการ recall ด้วยค่ะ เนี่ยก็นานอยู่ทีละสิบสองชั่วโมงหรืออะไรแบบนี้ แล้วก็ empower ทีก็ประมาณสักวันกว่าๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ บวกกับก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างก็จะเข้ามาดูเข้ามาแบบรับ recall แต่รับ recall บ่อย ส่วน empower เนี่ยอันเนี้ยไม่ได้มีเวลามาทำเพราะช่วงนี้ไซก็ยุ่งๆอยู่กับงานเนาะก็เลยแบบยังแบบมีส่วนอื่นให้ทำในเกมด้วยค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้เข้ามาเก็บ empower ตรงนี้ อ่าโอเค เห็นไหมว่าตอนเนี้ย empower อ่ายังไม่ได้ เพราะว่า ทรายต้องได้ แปดร้อย ชิ้นส่วนไม่ใช่ ห้าร้อยสิบห้า แต่ว่าทรายเพิ่งมี ห้าร้อยสิบห้า นะคะ ถ้าเห็นตรงนี้ก็คือ แปลว่าดาวดวงที่ ห้า นะคะ เราจะต้องใช้ แปดร้อย ชิ้นส่วน คือแบบโห ช็อกกันไปเลยทีเดียว เรียกว่าแบบโอ้ชิ้นส่วนเยอะจริงๆนะคะ ก็รอดูกันต่อไปค่ะอันนี้ก็ ห้าร้อยอะคิดดูทรายต้องแบบ recall recall กี่รอบเนี่ยโอ้ ตอนนี้ก็เลยได้เทคนิคจากน้องค่ะบอกว่า อ่าให้อัพตัวที่แบบจะเอามา recall เนี่ยถึงเลเวลสิบห้าแล้วค่อยไปย่อยเนาะมันก็เลยจะแบบ ไม่ค่อยกินอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยกินแบบพวกจำนวนชิ้นส่วน อ่าไม่ใช่สิ ไม่ค่อยกินแบบอาหารมากนะคะ อยู่ในกลางๆไม่ถึงเลเวลยี่สิบ ขนาดนั้น แต่ก็เออ ก็ดีนะ เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเอามาย่อยเรื่อยๆเลยแบบว่า หรือว่าเอามา recall หรือว่าสกัดเย็นของเรานั่นเองนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูที่ห้าต่อ
มาแล้วทุกคนในที่สุดก็ถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ มาที่ดาวดวงสุดท้ายของน้องเพียวดราก้อนแล้วค่ะ เป็นดาวดวงที่ห้า ตอนนี้ max level นะคะ ที่จะได้จากดาวดวงที่ห้านะคะ เพิ่มจากหกสิบนะคะ เป็นเจ็ดสิบ เราสามารถเลี้ยงน้องเพียวเนี่ยไปถึงเลเวลเจ็ดสิบได้เลย คือแบบ max ที่สุดแล้วนะในช่วงเลเวลเกมที่ให้มานะคะ อันนี้ก็สามารถแบบเลี้ยงได้สุดๆ แล้วตอนนี้ก็มีแบบอีเวนต์ให้อาหารที่แบบว่าลดลงนะคะ แล้วก็การเพิ่มดาวก็คือดีขึ้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็คือจะลดแล้วก็การแบบทำเป็น orb นะคะ recall หรือว่าการสกัดเย็นของเราเนี่ย จากแบบ เลเวลหนึ่งนะคะ จะให้ถึง สี่สิบ orb ที่แรกจะให้แค่ สามสิบ ตอนนี้ก็แบบสามารถที่แบบจะแบบทำให้ process ตรงเนี้ยง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็แบบลดค่าอาหารลง โอเค อันนี้ก็จะแบบ มา อันนี้นะ ใช้ชิ้นส่วนทั้งหมด แปดร้อย นะคะ ในเลเวลสุดท้าย กดเลย ก็หนึ่งวันกับอีกห้าชั่วโมง เหมือนเขาจะลดเวลาช่วงที่เราอ่าให้ดาวด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่แบบพวก timer for recalling and empower is so be reduced นะคะ uh, L have also been reduced ก็คือเวลาที่จะเพิ่มดาวนะคะ กับการแบบทำให้ recall เนี่ยก็คือลดน้อยลง อันนี้ก็ดีมาก เนี่ยอันนี้ไซก็แบบได้ชิ้นส่วนมา สี่สิบ ก่อนหน้านี้คือจำได้ปะคลิปต้นๆที่อัดมาเนี่ยที่แบบมีเอาน้องมา recall นะคะถ้าเป็นเลเวลแรกอะหรือว่าคลิปเก่าเนี่ยคลิปแบบที่ก่อนที่เขาจะปรับปรุงเนี่ยหนึ่งอันนะคะจะได้ orb แค่ สามสิบ ใช่สัดส่วนมันจะแบบน้อยนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ย เวลาก็ลดลงค่ะไม่ถึงแบบจำเอ๊ะเดี๋ยวต้องไปย้อนดูคลิปเก่าตอนนี้เจ็ดชั่วโมงยี่สิบเก้านาทีคือแบบน้อยลงเยอะอยู่นะ น่าจะประมาณหนึ่งวันป่ะตอนนั้นนะคือจะได้แบบเร็วๆซะหน่อยเนาะเพราะว่าจริงๆเกมก็คือแบบทุกอย่างมันช้าหมดมันก็แบบเนี่ยถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ Dragon City ฟังคนที่เขาแบบ feedback มาแหละ ก็ดีใจค่ะสำหรับน้องเพียวที่จะได้ ห้า ดาวแล้วก็จะเป็นไก่ย่างค่ะไก่ย่าง ห้า ดาวนี่ <laughs> โอเควันนี้ก็ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอ แล้วก็เราจะกลับมาอีกครั้งนะคะ ในคลิปสุดท้ายว่าสุดท้ายแล้วเวลาที่น้องอ่ะกลายเป็น ห้า ดาวมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแน่นอนอ่าไอน้ำตรงนี้ก็ต้องแบบโอ้โหฟูแบบเยอะมากค่ะรอบตัวน้องก็คือจะแบบมีความแบบอุ่นๆ มีไอน้ำอยู่รอบๆเยอะมาก พอๆกับท่าเทสแน่นอน แล้วก็น้องก็จะต้องสู้แล้วก็แบบเลือดดีขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าอ่าเลเวลที่มากขึ้นเนี่ยทรายยังไม่แน่ใจว่าจะเลี้ยงได้ถึงเลเวลเจ็ดสิบไหมเพราะตอนนั้นคืออาหารมันก็แบบโอ้หลายล้านอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย้โอเคค่ะ เรามาถึงดาวดวงสุดท้ายกันแล้วนะคะอันนี้ก็กว่าจะได้มาทำดวงสุดท้ายคือติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะคะ คราวนี้ก็เลยจะมารับมังกรแล้วค่ะจาก Tree of Life นั่นเองเห็นสัญลักษณ์ดาวที่อยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมปะเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยค่ะ กดไปที่ Empower โอเคสำหรับ Pure Dragon นะคะ ตัวสุดท้ายดาวดวงสุดท้ายค่ะ แล้วก็ตัวแรกที่ได้ ห้า ดาวสำหรับเกาะทรายเลยนะคะ ตอนนี้น้องได้เกรดห้า ห้า หรือว่าก็คือ ห้า ดาว ไม่ใช่ไก่ย่างแต่เป็น Pure Dragon นะคะ โอเคน้องก็จะมีแบบควันขโมงโฉงเฉงอย่างนี้เยอะเลยนะคะ กด finish กันเถอะเพื่อจะได้เอาน้องไปต่อสู้แล้วก็ช่วยอย่างอื่น แล้วก็บวกกับทรายจะได้ empower เออตัวตัวอื่นๆต่อไปค่ะ กด finish เลย ว้าว เห็นไหมมีไอแบบเนี่ยพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นเต็มเลย ก็คือปกติคือดาวน้อยๆอ่ะมันก็จะไม่ไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่พอมีบ้าง พอดาวเยอะๆก็จะเยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการ empower คราวนี้ก็ไปดูน้องก่อน เพียวดราก้อนนะคะ search จากตรงนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยววืบไป อันนี้เลยก็จะเป็นดาวแบบ ห้า ดาวตัวแรกนะคะ ซึ่งจริงๆไซมีแค่ ห้า ดาวนี่แหละสุดๆแล้วนะคะ ก็คือ สาม สอง หนึ่ง มากสุดก็คือ อุ๊ย อ๋อ นี่ไง ก็คือถ้ามี อ๋อ ถ้ากดใช่ปะ ตอนนี้สิ่งที่ได้ดาวทั้งหมดในเกาะทรายนะคะ ก็คือทรายจะมีทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ที่ทำให้มีดาว นอกนั้นก็คือแบบหนึ่งดวงไง นอกนั้นก็คือไม่มี ก็คืออันนี้จะได้ซ้ำมาทรายก็เลย อ่า ให้ดาวน้องเครตัสได้หนึ่งดวง ส่วน Equinox เนี่ยก็คือเล่นแบบตัว ที่เป็นไปช่วยปลดล็อกมังกรนะคะ กุญแจตัว Rescue Dragon นะคะ อันนี้ก็ได้มาก็คือรวมแล้วมันแบบเกินเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ orb พอดีก็เลยเอามาเพิ่มดาว ส่วน Scarab เนี่ยกับตัว Savage เนี่ย อันนี้คือถ้าเราทำกิจกรรมของ clan เรื่อยๆนะคะ มันจะมีวนแจก orb ไปเรื่อยๆ คราวนี้ก็คือถึงเกณฑ์ที่กำหนดไซก็เลยอ่ะมาเพิ่มน้อง Scarab กับ Savage สำหรับใครที่มี clan นะคะ พยายามช่วยกิจกรรม clan เยอะๆ ก็คือจะได้มีแบบตัว orb สองตัวนี้จนแบบ summon ขึ้นมาได้ แล้วก็ให้ดาวน้องได้เรื่อยๆเลย เพราะจริงๆเขาพยายามจะแจกสองตัวนี้บ่อยอยู่นะ เห็นวนมาตลอดเลยอะแล้วก็แจก orb ค่อนข้างเยอะ ก็คือถ้าอ่าได้กล่องที่เลเวลเยอะๆ ก็คือจะได้ orb ยิ่งเยอะนะคะ ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงดาวน้องเพียวดราก้อนก็คือสีทองเลยอะแบบสุดยอดไปเลยนะคะ นี่ไงน้องอยู่ที่นี่ก็คือจะเป็นแบบ มีความแบบเป็นควันควันควันแบบนี้นะคะ น้องก็แบบ นี่เลยก็คือจะมีในส่วนของสีเหลืองนะคะ ตัว Max Empower เห็นไหมเพิ่งแบบเพิ่งเห็นเลยว่ามีแบบคำว่า Max Empower ทุกคนแบบตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยตรงเหลืองก็ได้เท่านี้นะคะ คือ Max สุดๆ ไม่ได้มากกว่านี้แล้ว แล้วถ้าทรายจะเลี้ยงน้องเนี่ย สามารถไปถึงเลเวลเจ็ดสิบได้เลยนะคะ ถ้ามีอาหารวงเล็บถ้าแบบ โอเคแบบไม่ไม่ไม่จนไปก่อนนะนะ ก็คือเลี้ยงน้องได้ทะลุพิกัด มังกรแบบตัวที่มีอยู่คือจริงๆก็คือเหมือนการเพิ่มดาวก็คือเป็นการเพิ่มอ่าปลดล็อก limit ของเลเวลนะคะ ที่แบบหนึ่งดาวก็จาก สี่สิบ นะคะ ที่ตันกันแค่ สี่สิบ เนี่ย ก็ max level ของมังกรก็ไปอีก สี่สิบห้า ส่วนถ้าแบบ สอง ดาวก็ max ไปอีก ห้าสิบ จนกระทั่ง ห้า ดาวเนี่ย max ไปถึง เจ็ดสิบ นะคะ ประมาณนี้ โปรไฟล์มังกรแบบใหม่นะคะ มีอธิบายแบบละเอียดไว้แล้วเนาะ อันนี้ขอสรุปรวบละกัน เดี๋ยวแปะไว้ด้านบนขวาให้นะคะ โอเค มาที่ rank info นะคะ อันนี้น้องก็คือยังไม่ได้สู้ถึง สองร้อยห้าสิบ ครั้ง ก็คือยังไม่ได้เป็น A บวก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันเนี้ยไปสู้บ่อยๆ ก็จะได้ A บวกไม่มีอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ น้องก็แข็งแกร่งบวกกับไซต้องให้อาหารน้องเพิ่มขึ้น แต่ด้วยความที่จนแล้วค่ะตอนนี้ แต่ก็เกมใจดีค่ะ ให้ อัตราการให้อาหารเนี่ยลดลง เพราะปกติอะถ้าเลเวลสามสิบเนี่ยจะให้เป็นแสน แล้วตอนนี้ก็คือใจดีให้ทีละสี่แสนเอ้ยสี่หมื่นนะคะ ลดลงไปแบบเยอะมากจริงๆนะคะ อันนี้ก็ว่างบางทีก็พาน้องไป train ก็ได้ แต่ว่าก็คือ อันนี้ก็ไม่มีอะไร <laughs> คือแบบ train ก็แบบนะ จริงๆก็ train ได้ค่ะ แต่ว่าไซ train แค่นี้แล้วกัน โอเค โอเค ประมาณนี้สำหรับใครที่อยาก empower นะคะ ก็ไป empower เลย เพราะว่าเพียวเนี่ย empower ง่ายสุดสำหรับสายนะ แต่ว่าจริงๆก็คือมีตัวไหนอยาก empower ก็คือมีดาวก็พยายาม แบบเอาน้องไป empower แหละ เพื่อที่จะได้แบบให้น้อง max level ขึ้นด้วย ให้สู้ชนะบ่อยขึ้นด้วย แล้วก็ มันจะแบบเพิ่มระดับทำให้น้องแบบได้เกรดที่ดีขึ้นนะคะ A บวกเร็วขึ้นบวกกับถ้า A บวกไปแล้วเนี่ย ก็ได้มังกรที่แข็งแกร่งขึ้นอีก ยิ่งแบบดาวเยอะก็ได้แข็งแกร่งขึ้นอีก ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แบบห้าดาวเนี่ยก็คือมีโอกาสที่แบบเราจะโดนตีล้มได้ยากไง มันก็คือเพิ่มโอกาสในการสู้ชนะแหละ ทั้งดาวทั้งเกรดนะคะ แล้วก็การให้อาหารที่แบบให้เลเวลเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็มีสามปัจจัยเนาะประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวทรายจะไป empower น้องตัวอีกตัวหนึ่งต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทราย recall อ่าตัวนี้ค่ะ น้องเพียวเหมือนกันก็คือตอนนี้ก็คือเยอะ ด้วยความที่แบบว่าเลี้ยงแล้วก็เพียวๆเยอะมากทรายก็พยายามเอามา recall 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 ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ต้นไม้มี process การทำงานที่ไม่ว่างเห็นไหมอันนี้ก็มา summon น้องไฮมาริเชียส่วนอันนี้ก็มา recall แล้วก็มา empower อย่างเงี้ย ก็คือพยายามให้แบบต้นไม้ได้ทำ process ของมันเยอะๆนะคะ แบบว่าจะได้แบบรอนู่นไม่ต้องรอนี่อะไรเงี้ย คือเกมมันให้รอหลายอย่างไง ก็ทำนู่นทำนี่ทิ้งๆไว้นะคะ ประมาณนั้น ส่วน train เนี่ยเดี๋ยวคิดก่อนเอาอะไรมา train ดี อันนี้ train แล้ววันนี้ก็หมดแล้วนะคะ นี่ก็คือ train จนแบบหมดหมดสุดแล้วอะอันนี้ใหม่ว่าง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปใช้เสา เสานี้ก็ยังไม่ว่าง ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำมายาวนานมากแบบมากจริงๆ กว่าจะได้สักหนึ่งดาวสองดาวหนึ่งดาวคือไปแล้วใช่ไหมหนึ่งคลิป เดี๋ยวทรายแปะไว้ด้านขวาบนให้นะคะ วิธีเพิ่มดาวดาวแรกเนี่ยมีไปแล้วในคลิปสอนการเพิ่มดาวนะคะ ส่วนดาวที่สอง สาม สี่เนี่ยคือรวมไว้ที่นี่หมดเลย เพราะว่าทรายอยากให้รู้ว่าตั้งแต่แบบสองถึงห้าทุกคนอาจจะมีคำถามแหละ เพราะว่าหนึ่งอะรู้อยู่แล้วไงว่า orb มันต้องใช้ร้อยยี่สิบถูกปะแต่ถ้าเป็นแบบถ้าสมมุติว่าสอง สาม สี่ ห้าทุกคนไปถึงแบบยังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นใช่ปะทรายก็มาตอบคำถามในคลิปนี้ให้แล้วนะคะว่าแบบต้องใช้ orb ทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะได้รู้จำนวนในการที่เราจะต้อง recall สกัดเย็นหรือว่าย่อยให้น้องเป็นลูกแก้วเนี่ยจะได้คำนวณถูกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้โอเควันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปของทรายค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะเย้